สวัสดีครับผมซีนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูชุดคัสซีนะครับของ อ่า ลูกสามเพลา นะครับ ตัวนี้ก็เป็นคัสซีสำเร็จรูปนะครับ ครับผม ตัดเจาะรูสำหรับยึดกระบอกขาไฮดรอลิก ปั๊มนะครับ ตัวนี้สามารถใส่ช่วงล่างได้หลายแบบนะครับ ก็ ของรีซูก็ได้ อันนี้อันแต่อันนี้ใส่เป็นตัวอัปเกรดของทามิยานะครับ ก็คือเป็นตัว ทรงทามิยาแต่ว่าวัสดุไปถูกอัปเกรดให้เป็นแหนบสแตนเลสห้าแผ่นนะครับ แล้วก็วัสดุทั้งหมดเป็น อลูมิเนียมหมดพร้อมกับเพลาลอยนะฮะ ถามว่าทำไม คุณซีใช้ ช่วงล่างตัวนี้ ไม่มีอะไรเลยครับ ถูกสุดแล้วครับ ครับผม นะฮะถ้าเป็นช่วงล่างรีซูก็สตาร์ทเริ่มต้น สองพันห้าร้อย นะครับ ก็ตัวนี้เริ่มจบที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับเพลาลอย เพลาลอยของ RCC นะครับ ตัวลิงก์ล่างเป็นอลูมิเนียมนะครับ ของแต่งหมดแข็งแรงนะครับ ก็คันนี้ก็เดี๋ยวจะ ลงเป็นลูกสามเพลานะครับ ตอนนี้กำลังอยู่ขั้นตอนการทำ อ่าอันนี้ไม่ใช่ของเขานะฮะพอดีผมมีอยู่แบบอยู่ของเป็นรีซูก็เลยลองเอาลองมาทาบดูก่อน นะครับ เดี๋ยวตอนนี้กำลัง วันสองวันนี้ฮะเดี๋ยวจะกำลังทำเป็นช่วงล่างนะครับของ ของของเขาเลยนะฮะเป็น ช่วงล่างแหนบสแตนเลสแล้วก็เป็นแหนบสั้นนะครับ ของ หัวลาก ของอ่าขอโทษทีนะของของลูกสามเพลาปกติของคนไทยเราเนี่ยแหนบแหนบตัวนี้จะไม่ใช่แบบ ระยะของแหนบหน้านะฮะต้องเป็นแหนบสั้นนะครับ เดี๋ยว ก็คอยติดตามดูนะครับ ชุดหน้า นะครับ ความยากของมันก็อยู่ตรงชุดหน้านี่แหละนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะต้องมีนี่ฮะรู รูตัวนี้ก็เดี๋ยวกะว่าไว้ทำเป็น พับล็อกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม ก็คิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นช่วงล่างที่สมบูรณ์แบบของลูกสามเพลาตามแบบบ้านเราแล้วนะฮะ ตัวนี้รองรับกระบะกระบะต้องยาวประมาณหกสิบนะครับ กระบะยาวหกสิบได้เลยลูกสามเพลานะครับ ถ้าเทียบกับรถจริงก็คงน่าจะเป็นกระบะยาวเจ็ดเมตรนะฮะครับผม ไปครับผมยังไงติดตามชมกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ